I will enforce you.
สวัสดีครับอยู่กับ
You are wise to trust me.
คนมีดวงนะฮะ ผมเองนี่แหละนี่ไงเห็นไหมแฟนทอมมา2ดาวแล้วเนี่ยแล้วก็ลงได้อีกแค่ตัวเดียวนะฮะเลือกเป็นบีโป้ก็แล้วกัน
Let's go!
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะใครอยากจะดูคลิปชนะวันนี้ไม่ใช่นะครับก็รอดูคลิปอื่นได้เลยส่วนวันนี้ครับอยู่กับคนมีดวงแต่ดวงมันเหมือนมาแกล้งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูฮะว่ามันเป็นยังไงนะ ในรอบนี้ครับลงแฟนทอมไปกับมีโป้ครับแฟนทอมเก็บไปได้1อีกตัวหนึ่งยังไม่ทันได้ตายเลยครับมีโป้ตายไปซะก่อนครับแฟนทอมของเราไม่มี item ฮะเอาตีขี้แตกไปแล้วก็เก็บเว้นฟูไปได้ครับเหลือทัสตัวสุดท้ายฮะทัสยังไงฮะตีขี้แตกไปอีกทีนึงฮะก่อนตายเรียบร้อยชนะเฉยเลย ไอเทมในรอบแรกครับเดี๋ยวหยิบมาเป็นเสื้อเกราะก็แล้วกันฮะกลัวว่าสุ่มไปแล้วจะไม่เจออะไรอะ รอบที่2ครับมาเป็นชาแมนฮะเดี๋ยวเอาลงไปก่อนแล้วกันนะเอาลงมาแท้งหรือว่าจะไปป่าเถื่อนดีนะแหมแฟนทอมมาขนาดนี้แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปชาแมนก่อนแล้วกันนะฮะ รอบที่2นี้ครับเจอกับทีมไร้หัวใจนะฮะสู้ได้สบายๆมีแฟนทอม2ดาวแล้วก็มีชาแมนครับทำให้มีจำนวนตัวเนี่ยเยอะกว่านะฮะรอบนี้เราก็ชนะไปครับ
We gave their death meaning.
เอาละครับแฟนทอมมาอีกตัวหนึ่งฮะแล้วก็มี bounty ครับวันนี้นี่ assassin ต้องมาฮะจังหวะนี้ assassin ต้องมาอ่ะเก็บตัวอื่นมาดองไว้ก่อน
All.
วันนี้เนี่ยเราจะตัดต่อแบบรวบรัดหน่อยนะฮะก็ทำสนุกสนุกนะเห็นบางคนฮะบอกว่าลงคลิปแพ้มาได้พี่ผมอยากดูโอเคฮะเดี๋ยวลงคลิปแพ้ไปวันนี้เราไม่ได้ที่หนึ่งแน่นอนนะฮะแต่จะได้ที่เท่าไหร่ฮะลองมาเดากันดูครับไปดูไปด้วยกันฮะว่าคลิปนี้มันดวงดียังไงแล้วทำไมไม่ได้ที่หนึ่งนะอ่ะรอบนี้เจอกับกำยำชนะไปครับ นี่ไงก็บอกแล้วว่าดวงดีฮะตอนนี้แฟนทอม2ดาว2ตัวฮะสลักก็มาฮะวันนี้ assassin ต้องมาครับต้องมาและวันนี้ assassin ก็มีเล่นอยู่1ทีมนะฮะยังไม่นับรวมทีมของผมครับ รอบนี้ครับเจอกับปีศาจที่ก็จะไป assassin อีกอะโอ้โหอะไรครับเนี่ยเริ่มยังครับเริ่มเห็นแววยังฮะดวงผมมาจริงนะฮะแต่มันก็เริ่มมีทีมเล่นตามเยอะ <laughs> แล้วในรอบนี้ฮะเขามีเป็น Shadow Shaman ฮะติดอยู่กับงูนานพอสมควรเลยฮะสำหรับแฟนทอม assassin ฮะตีแต่งูครับตีเพื่ออะไรฮะโอ้เรียบร้อยไปโดนลุมแล้วฮะไม่น่าจะรอดครับแพ้ไปฮะมัวแต่ตีงู เป็นรอบแรกครับเรามีเสื้อเกราะแล้วนะฮะรอบนี้หาไอเทมให้แอสสักหน่อยครับแฟนทอมฮะเอาเป็น Heaven Halberd ไปแล้วกันนะ ดวงหมดแล้วครับโดนแย่งกันหมดเลยฮะ assassin วันนี้ดูเหมือนว่าจะ3ทีมวันนี้ตอนนี้ลงเป็นผสาน assassin ก่อนก็แล้วกันนะฮะ แฟนทอม2ดาว2ตัวแบบนี้ครับผมถอยไม่ได้จริงๆนะผมจะจัด assassin ให้ได้อะรอบนี้ครับเจอกับ Poisoner ครับไม่มีแท้งนะฝั่งเราฮะตีก็ไม่ค่อยออกครับโดนติดพิษไปงั้นก็แพ้ไปครับรวดเร็วรวดเร็ว ผมอยากให้คุณดูอะไรครับ Assassin ตอนนี้3ทีมแล้วนะฮะรวมทีมของผมด้วยฮะจะเล่นอะไรกันเยอะแยะเนี่ย <laughs> แต่ก็นะ Phantom เขา2ดาวฮะเขาก็เลยอาจจะเลือกเป็น Assassin เหมือนผมเล่นนะฮะแต่ผม Phantom 2ดาว2ตัวแล้วก็นี่นะฮะตอนแรกว่าจะไปทาง Rogue นะฮะตอนนี้เหมือนคำใบ้มันออกมาว่ะบอกว่าเฮ้ยนายไปทาง Spirit ไหม Spirit ไหม Spirit ไปดิครับไปดิครับไปดิครับ แผนตอนแรกว่าจะเล่น Assassin Rogue นะฮะเพราะว่า Phantom 3ดาวมันจะหลบได้นะผมก็เลยว่าจะเล่น Rogue เป็น full นะฮะตอนนี้เปลี่ยนแผนใหม่เป็น Assassin Spirit แล้วเดี๋ยวดูทีฮะว่าจะไปทาง full นักดาบดีไหมหรือว่าจะไปทาง full Assassin ดีถ้าจะเน้นทาง Phantom ครับผมว่าไป full นักดาบน่าจะคุ้มกว่านะฮะรอบนี้นี่เจอกับอัศวินครับมีอาบาดอนตัวสุดท้ายฮะโดน Heaven Halberd ครับไป Disarm ทำให้โจมตีไม่ได้ฮะแล้วก็ชนะไปในรอบนี้เลย เข้าสู่รอบที่ 7 ครับมี Bounty มาอีกตัวฮะผมอยากทำ Phantom ให้ 3 ดาวนะแต่วันนี้คนก็เล่น Phantom เยอะเยอะฮะ Assassin ก็คนเล่นเยอะเยอะ3ทีมนี่คือไม่น้อยนะสุ่มแยกตัวกันสนุกเลยฮะ3ทีมเนี่ย
Shouldn't take long.
ถ้าเราจะฉีกจากเขาเนี่ยก็คงจะต้องไปทาง Swordsman ให้ full นะฮะตอนนี้เดี๋ยวลองสุ่มหา Phantom ก่อนครับไม่เจอฮะขาดอีกแค่3ตัวฮะตอนนี้อยากได้3ดาวเหลือเกิน ไหนๆมาขนาดนี้แล้วอยากสุ่มให้เจอครับรอบนี้เจอกับ healer ฮะมีเป็นภาษาโทรและก็แพ้ไป รอบที่ 8 ครับ Phantom มาอีกตัวฮะเอาละตอนนี้เราจะลง Phantom ไป2ตัว สุ่มหา Phantom อีก2ตัวจะ3ดาวดึงตัว1บาทตัวขยะมาก่อนเพื่อหาตัว Phantom อีกตัวหนึ่งไม่เจอ รอบนี้ครับเราเจอกับ Assassin นะฮะฝั่งเขามีเป็นกังก้าฮะผมไม่เจอกังก้าสักตัวหนึ่งเลยไม่มีตัวแท้งสักตัวมีเอิร์ธมาฮะแต่ยังไม่2ดาวก็เลยยังไม่ลงไปเรือกังก้ามา stun ไว้ครับก็ stun โดนกันทั้งหมดฮะรอบนี้เราชนะไปฮะเนื่องจากว่า damage เยอะกว่านะฮะ Phantom 2ดาว2ตัวฮะเห็นแบบนี้นายต้องยอมแล้วนะนายต้องยอมให้เราเล่น Assassin แล้วนะ <laughs> ผมว่ายากอะยากอะดูดิดูดิขาดอีก2ตัวดูดิดูดิดูดิ ไหนๆก็ไหนๆฮะจะไปทาง Spirit แล้วด้วยครับรองเท้าเด้ง mana ขาดได้ยังไงฮะหยิบมาดีกว่า และ Storm ครับขึ้นมาเป็น2ดาวฮะโอเครองเท้าเมย์ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอา Storm ลงไปนะผมก็ยังไม่ตัดใจกับผสาน full Assassin นะฮะและ Storm ไปตัวหนึ่งฮะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะเอ้า Queen of Pain ไปอยู่นู่นเฉยแล้วก็เป็น2ดาวด้วยฮะนี่มีทีม Assassin เล่นแย่งตัวกันไม่พอฮะยังโดนแย่ง Queen of Pain ไปอีกนะแล้วก็เรียบร้อยครับสู้ไม่ไหวครับฝั่งเขา5ตัวแล้วนะฮะฝั่งผมยังสี่อยากสุ่มหา Phantom ให้3ดาวก่อนที่จะขึ้นนะไหนๆก็ มาขนาดนี้แล้วอ่ะรกช่องอ่ะ Underlord ในเกมนี้ครับเดี๋ยวเราเลือกมาเป็นจุนแล้วกันนะครับตอนนี้ขาดแทงมากเลยฮะ
We will fight, we will win to break a few legs.
And we will drink.
มากันที่รอบที่10ครับสุ่มหาตัวกันหน่อยฮะเจอเป็นเอมเบอร์นี่ไงฮะเป็นไงเล่า รอบนี้ครับเจอกับ Assassin ฮะผสานไร้หัวใจขั้นหนึ่งลงมา5ตัวแล้วนะฮะหยิบมาเป็นจุนเพื่อมาแท้งเหมือนกันและในรอบนี้ครับผมเอา Queen of Pain ฮะลงไปแทน Slark นะเพราะว่าเอามากด skill ฮะอย่างน้อยน่าจะได้ damage มากกว่า Slark 1ดาวนะฮะแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับแพ้ไปอยู่ดีฮะ เข้าสู่รอบที่11ฮะ Phantom อีก2ตัวยังไม่มาฮะมีแต่ Spirit มานี่ไงเล่าเป็นไงเล่า บอกแล้วฮะวันนี้อยู่กันกับคนมีดวงนะฮะแต่เหมือนโดนแกล้งไงไม่รู้ฮะมีดวงแต่เอ้ยไม่ได้เล่นเวทวันนี้เอ้ยมาอีกตัวดูดิดูดิดูดิ ฉีกไปได้ตอนนี้ก็คือฉีกไปได้ทาง Spirit Swordsman นะฮะเน้นให้ Ember โดยไม่ต้องเน้น Assassin ให้ full นะฮะแล้วมันก็ยังเพิ่ม damage ให้กับ Phantom ด้วย นะซึ่งเราเนี่ยจะทำ Phantom 3 ดาวอยู่แล้วนะฮะและในรอบนี้เจอกับอัศวินฮะก็ไม่ไหวอยู่ดีแพ้ไปอยู่ดี
Bravery will only get you so far.
มากันที่รอบที่ 12 ครับมีกังก้ามาแล้วฮะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะเริ่มเคลียร์ตัว Assassin ที่ไม่ใช้กันแล้วกันเพราะดูสภาพครับเล่นยากมากครับวันนี้นี่เจอ Assassin 3 ทีมเลยนะฮะรวมทีมของเราด้วยกังก้านี่ก็เป็นตัวสำคัญนะเราจะเล่นทาง Full Swordsman ฮะส่วนบาวตี้ฮะคงไม่เอาขึ้น 3 ดาวนะเดี๋ยวท้ายเกมฮะเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะฮะ แล้วเมื่อกี้ก็มี Phantom อีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวขาดอีกตัวหนึ่งเอมเบอร์ก็มานะฮะรอบนี้เจอกับเพียบโหดฮะโดนแก้ทางตั้งแต่ต้นเกมฮะเขาไม่เล่นได้ยังไงฮะเจอตั้ง3ทีมแบบนี้เป็นผมก็เล่นทับเพียบโหดฮะแก้ทางแบบสบายๆเลยฮะและเพียบโหดทีมนี้เนี่ยมี Poisoner ด้วยนะฮะโอ้โหแพ้ไป
I carry my own weight.
อ่ะเดี๋ยวหา item ให้ Phantom ก่อนแล้วกันนะฮะ Phantom ตอนนี้จะทำ3ดาวให้ได้ฮะขาดอีกตัวเดียว โอ้โหขอบคุณครับ อย่างน้อยซิเวตสักอันก็ไม่ได้นะฮะตอนนี้ Slark มาฮะโอ้โหเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าดวงมีเป็นไงเล่า มันมาแต่ Spirit อะมา Spirit แบบลูกนี้ต้นเกมเล่นเวทดีกว่าเอาบอกตรง <laughs> แต่ตอนนี้คือมันไม่ทันแล้วว่าวะ กังก้าก็มีแค่ตัวเดียวตัวเวทตัวอื่นก็ไม่ได้ดองไว้เลยก็ สู้ๆ รอบนี้ครับเจอกับ Assassin ฮะเขามีปีศาจด้วยนะฮะแล้วก็นี่มีกังก้าด้วยนะฝั่งเราก็มีแค่จุนไปแทงนะฮะเอเบอร์ก็ลงไปช่วยโจมตีแต่ไม่มี item ให้เลยเดี๋ยวว่างั้นงี้เลยฮะ Phantom ก็ยัง ไม่มี item ให้ครับโอ้โหเกลือมากๆอ่ะแล้วก็แพ้ไปครับคือ
We will make this quick.
item ไม่มีอ่ะ damage มันก็ไม่ถึงนะฮะ Heaven Halberd มันได้ แค่ debuff นะฮะ
That went rather poorly.
การหลบนิดหน่อยซึ่งแทบจะไม่มีผลอะไรเลยฮะสำหรับการหลบนะแพ้ไป แต่ไม่ว่ายังไงครับผมจะทำ Phantom ให้ 3 ดาวก่อนนะฮะ Phantom อีกตัวเดียวไม่ออกมาฮะออกมาแต่ Earth ครับไปกันต่อครับโอ้ Storm <laughs> ตอนนี้ช่องแบบเอ้ยขายอะไรอยู่เนี่ยขายกังก้าที่มันก่อนขายอะไรอยู่เนี่ยขายลงเวลก็ได้วะ
Do you know who you're dealing with?
Whose fault was that?
รอบนี้ครับเจอกับกำยำฮะตอนนี้เรามีผสาน Spirit แล้วนะฮะแต่เอมเบอร์ของเราอาจจะ skill ออกช้าหน่อยผมอาจจะต้องหยิบเอมเบอร์ไว้ด้านหน้านะฮะเพื่อที่ว่าจะได้ mana เด้งเร็วๆแล้วตอนนี้ฮะ mana ของเอมเบอร์เต็มเลยครับ skill มาแล้วฮะและ Delta Slam มาแล้วครับเรียบร้อยโดนกันไปเพื่อภาพฮะมี Juggernaut ครับไม่โดนแต่ก็โดนสถานะ disarm ไปฮะตีไม่ออกครับเรียบร้อยชนะไปในรอบนี้ฮะ
The Veiled Sisters are not to be trifled with.
เมื่อกี้หลังจากจบแล้วครับผมสุ่มหาได้กังก้ามาอีกตัวนึงครับตอนนี้สุ่มได้เอมเบอร์มา2ดาว2ตัวครับเป็นไงเล่าและก็มาสักทีครับแฟนทอมครับขึ้นเป็น3ดาวครับโอเคไม่มี item ให้ รอบนี้ครับเจอกับชาแมนครับปีศาจ healer และก็ Troll 3ดาว2ตัวแล้วเขาวางกันอยู่ในซอกแบบนี้ฮะคือ Delta Slam แทบจะไม่โดนนะแบบนี้และอย่างที่เห็นฮะสีแดง skill ไม่ออกสักทีครับสีเขียวตายไปแล้วฮะออกช้าไปแฟนทอมของเราก็ตีไม่ค่อยจะออกครับ damage ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะ item มีแค่ Heaven Halberd ครับเพิ่มสถานะหลบหลีกเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้ช่วยอะไรเลยแถมตอนนี้ครับผสาน Swordsman ยังไม่ขึ้นด้วยฮะมีแต่ Assassin ฮะมันก็เพิ่มโอกาสตีติด critical นิดหน่อยนะและก็เรียบร้อยไปครับจุนตายไปตอนนี้เหลือแฟนทอมฮะไม่มีหน้ากากดูดเลือดฮะฝั่งเขาก็
They were stronger
healer spam heal ไปครับเรียบร้อยฮะสู้ไม่ได้แพ้ไป รอบที่ 16 ครับเอิร์ธมาอีกตัวหนึ่งครับเป็นไงแล้วบอกแล้ววันนี้อยู่กับคนมีดวงครับไปเลยแล้วกันนะ ฮะเวล
I will bow to no one.
6 แล้วเดี๋ยวเรา ใส่ Storm ไป2ตัวนะฮะนี่ก็ทำ spam Spirit ฮะแล้วก็สุ่มฟรีเฮ้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า รอบนี้ครับเดี๋ยวขอสแปมก่อนนะฮะรอบต่อไปค่อยใช้ Storm 3 ดาวฮะเจอกับกำยำฝั่งเขาใส่มาเป็น Spectre ด้วยนะฮะและ Delta Slam มาฮะโดนกันไปพึบพับ Bristleback ฝั่งเขา3ดาวนะฮะและสเปกเตอร์ skill มา
The court of Ristul will fall!
Storm หนีไปทำ Delta Slam ฮะและก็ไปตีแฟนทอมซะแทนตอนนี้ปัญหาหลักอยู่ที่ Bristleback ฮะกดไม่ลงจริงๆนะ Delta Slam มาอีกรอบหนึ่งฮะอย่างที่เห็นครับคือมันเบามากนะมันไม่มีประสานเวทนะฮะถ้ามีประสานเวทเนี่ย Delta Slam จะโหดกว่านี้นะฮะและก็มาอีกรอบนึงฮะสแปมเข้าไปเรียบร้อยชนะได้สักที
You will not take me down. What else have you got?
เดี๋ยวหา item ให้กับแฟนทอมฮะแฟนทอม3ดาวไม่มี item ใช้เลยฮะแล้วก็มาเลยครับเป็นแมสเน็ตครับโอเคสวยเลย เข้าสู่รอบที่17ฮะตอนนี้เคลียร์ช่องกันหน่อยแล้วก็นับดูแล้วผมลงเลเวลดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ฮะอยากให้ดูที่แต้มครับ30แต้มสุดท้ายนะฮะ
Whitespire will be mine!
แฟนทอม3ดาวก็จริงนะฮะแต่แฟนทอมเนี่ยหลังๆผมไม่ค่อยเห็นแฟนทอมแบกได้ยัน late game เท่าไหร่อาจจะหวังพึ่งได้ไม่เท่าเอมเบอร์เลยครับตอนนี้30แต้มสุดท้ายผมไม่มีอะไรจะเสียฮะอาจจะต้องเร่งๆไปที่ Full Swordsman ให้ได้เร็วที่สุดนะเพื่อให้แฟนทอมฮะ damage แรงกว่านี้ฮะรอบนี้ครับเจอกับชาแมนครับผมเอาเอมเบอร์ฮะลงไป2ตัวพูดถึงก็ไม่ใช่ชาแมนสักเท่าไหร่ดูเหมือนจะเป็นผสานเหี้ยมโหดมากกว่าแล้วก็มี Summoner ฮะตอนนี้ครับ
Your minions for sale.
Delta Slam ทำงานแล้วฮะ Spirit Breaker มาตีฮะแต่ตีไม่ได้ครับแล้วก็เหมือนว่า Delta Slam จะมาอีกรอบนึงครับเรียบร้อยครับส่วนแฟนทอมของเราครับยังอยู่ฮะ damage ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งฮะตีเร็วขึ้นแล้วก็ดูดเลือดได้ฮะทำให้ยืนได้นานขึ้นและก็เรียบร้อยครับชนะ
Their defenses are caving in!
Veiled Sisters are not To be trifled with.
ไป ไปกันต่อครับเก็บเงินฮะเก็บเงินตอนนี้เจอกับ Assassin ฮะมีประสาน Poisoner สำหรับผสาน Swordsman ของผมฮะยังไม่ได้ลงไปฮะกังก้าได้มาตัวเดียว และตอนนี้ฮะอยากจะ spam Spirit ไปก่อนฮะและก็มาฮะ2วงติดเหมือนว่า Delta Slam ครั้งที่ 2 จะ delay ด้วย <laughs> ยังไงไม่รู้โอเคฮะชนะไปในรอบนี้
A win is a win, my friend. The rest is just
เข้าสู่รอบที่ 19 ครับเป็นไงเล่า มีเอิร์ธมาอีกตัวนึงครับรอขึ้น 3 ดาวได้แล้วเนี่ยแล้วก็ Void Spirit ครับ และในรอบนี้ครับเจอกับเพียมโหดฮะมีชาแมนและก็ป่าเถื่อนฝั่งเขาไม่มี 3 ดาวสักตัวฮะฝั่งเรามี 2 ตัวก็ได้เปรียบนิดหน่อยฮะและ Delta Slam ฮะต้องมาดูครับว่าจะโดนไม่โดนฮะโอ้โหจังหวะนี้สวยมากครับโดนเต็มๆ Spirit Breaker ฮะตอนนี้พุ่งใส่สตอมฮะสตอมหนีไปแล้วก็ไปทำ Delta Slam ครับตีไม่โดนเลยฮะ Spirit Breaker แต่ฝั่งเราก็ไป Delta Slam ใส่
I was unprepared.
Spirit Breaker ไม่โดนเช่นกันนะฮะแล้วก็ Delta Slam มืดอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็ไม่โดน <laughs> ตอนนี้ผมเริ่มเห็นปัญหาแล้วฮะคือ Delta Slam หวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้นะถ้าตัวอยู่ติดมุมๆนะฮะเราต้องหาวิธีแก้ครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าไปกับทีมเวทครับมันจะมีตัวทำเวทนะตัวยิงเวทมาช่วยทำ damage ฮะแต่ถ้าไป Spirit pure แบบนี้ฮะตัวมุมๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดน Delta Slam ฮะก็ต้องหาวิธีแก้โดยทำวิธีอื่นครับตอนนี้มีเหี้ยมโหดเป็นอันดับหนึ่งฮะห่วงอยู่เหมือนกันนะว่าจะ Delta Slam ไม่โดนเหี้ยมโหดนะฮะ
Never withstand the storm.
พูดถึงก็มาเลยฮะเหี้ยมโหด Poisoner มาดูครับว่าจะโดนไม่โดนฮะแล้วเขาวางตัวแบบไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ฮะโดนยากอยู่แฟนทอมของเราตอนนี้ก็หวังพึ่งไม่ได้ฮะโดนประสานเหี้ยมโหดแน่นอนครับและ Delta Slam คือไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ฮะครั้งที่ 2 มาโดนไปนิดหน่อย แต่ก็อย่างที่เห็นฮะเต็มสนามเลยสีแดง เราใช้ Assassin สู้กับเหี้ยมโหดไม่ได้ฮะต้องใช้เนี่ยฮะ Delta Slam สู้อย่างเดียวแล้วตอนนี้ แต่มันก็ต้องวัดดวงอยู่อีกฮะว่าจะโดนไม่โดนครับซึ่งตอนนี้ก็โอเคฮะดวงยังดีอยู่ยังรอดอยู่แล้วก็ชนะไปครับ ไอเทมออกมาเป็น Dagon ฮะ หรือว่าเราจะเอา Dagon เนี่ยมาเป็นไอเทมเพิ่ม damage ดี จัดไปให้สตอมเลยดีกว่าฮะ สตอมตอนนี้ 3 ดาวยังไม่มีไอเทมใส่ให้ก็ใช้เป็น Dagon แล้วกันนะ เป็นไงเล่า Nature's Prophet ฮะ2ดาวขายทิ้ง <laughs> เก็บเงินกันต่อครับ แล้วเดี๋ยวไปลงเลเวลฮะ Spectre คงไม่เล่นนะผสานวอยคงไม่ทำฮะ นับดูแล้ว อยากได้ Swordsman จังเลยไปดีกว่า
I will show them why I am feared.
กังก้าครับลงไปฮะไม่มีประสาน Swordsman ซะตั้งนานนะฮะมีแต่ Spirit ครับตอนนี้ก็ทำให้ Phantom ฮะถ้าอยู่ในดงศัตรูก็จะตีแรงขึ้นนะฮะตามจำนวนศัตรูที่อยู่รอบๆตัว รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะมีผสาน Healer และก็โถ ลงมา 6 ตัวครับแต่ 3 ดาวของเขา 3 ตัวฮะโอ้โหอยู่กันแต่ในซอกแบบนี้ฮะสู้ยากครับ Delta Slam คือหวังพึ่งไม่ได้เลยฮะแล้ว Delta Slam มาครับเรียบร้อยไม่โดนทีเลย บางท่านอาจจะบอกว่าให้วางตัวออกมาหลังๆนะฮะไกลๆหน่อยเพื่อให้เขาเดินมานะแต่ ลองคิดดูฮะ ถ้าวางตัวหลังๆปุ๊บแฟน ทอมโดดไปแฟน
I should have known better than to think this would be a challenge.
ทอมจะตายเป็นตัวแรกฮะเอมเบอร์โดดไปเอมเบอร์ก็ตายฮะ Delta Slam จะได้ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นี่คือความยากของการเล่น Spirit นะ ถ้ามีผสานมนุษย์สักหน่อยฮะ มันก็ยังพอช่วยได้นะ
That was rather unpleasant.
ถ้าวางตัวหลังๆและในรอบนี้ครับก็สู้ไม่ได้ฮะ Delta Slam แทบจะไม่โดนใครเลยนะ แถมเขายังมี spam heal ครับ น่าจะเล่นเป็น full healer ด้วยนะ Dagon อันเดียวเอาไม่อยู่นะครับ มันก็ช่วยได้ฮะ ช่วยได้ตัวเดียว <laughs> ถ้ามีหลายตัวนี่คือ Delta Slam ไม่โดนก็จบนะฮะ เป็นไงเล่าเอิร์ธมาอีกตัวครับ เป็นไงเล่าเอิร์ธครับมาสุ่มฟรีกัน โอ้โห เป็นไงเล่า Swordsman ขาดอีกแค่ตัวเดียวฮะ เราจะไป full ได้แล้วนะฮะ แต่มีแต่ตัวหนึ่งดาวนะครับ และในรอบนี้เจอกับอัศวินครับ3ดาวมีเป็นลูน่าฮะ เป็นไงเล่า Delta Slam มาแล้วครับโดนไปนิดหน่อยฮะ
I let you all
ลูน่า skill ยังไม่ออกครับ กังก้ามาเรือต่อ โอเคครับ ตอนนี้ skill ลูน่าทำไม่ได้ฮะ แต่ฝั่งเขาต้องการตัวสตอม3ดาวเรียบร้อยครับ3ดาวสตอมหายไปแล้วก็แพ้ไปในรอบนี้เลย เป็นไงเล่า โอ้โหไงฮะ ดวงผมดีจริง Faceless Void ฮะตอนนี้มาแล้วนะครับ แต่มาตอนไม่มีตังค์ครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปนี่ก่อนแล้วกันฮะ สารปูนักดาบนะ รอบนี้ครับเจอกับกำยำฮะ และดูครับเอมเบอร์ก็มาอีกตัวหนึ่งฮะสุ่มฟรีไป โอ้โห เป็นไงเล่า <laughs> บอกแล้ววันนี้ฮะอยู่กับคนมีดวง แต่ มาครับตอนนี้ฮะ Delta Slam มาแล้วครับ เรียบร้อยฮะโดน
When the brothers stand behind,
กันไปพึบพับครับแต่สเปกเตอร์ครับมี Black King Bar ฮะและ
nothing can stand in their way.
ฝั่งเขาก็พัก 3 ดาวแล้วด้วยนะ ส่วนแฟนทอมฮะตอนนี้ก็ damage มากขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าเป็น full Swordsman ครับมีศัตรูอยู่ใกล้ๆเยอะๆ ก็จะ ทำให้ตีแรงขึ้นฮะและก็เรียบร้อยครับชนะไปในรอบนี้ฮะแฟนทอมนี่แบกได้ฮะหลังจากที่เป็น
You are but a pretender to the throne.
full Swordsman นะฮะ เข้าสู่รอบที่ 24 ฮะ ตอนนี้ผมก็ยังเอา Faceless Void ลงไม่ได้อะเราจะไปทาง full Swordsman ก่อนนะฮะ คิดว่า assassin ขั้นเดียวอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย ต้องรอเลเวล 9 นะ รอบนี้ครับเจอกับ healer ฮะ เป็น full healer แล้วก็มีโทมีเป็นอัศวินขั้นหนึ่งแฟนทอม blink ไปในตีปั๊บๆแตกนะฮะ เพราะว่ามีศัตรูอยู่ใกล้เยอะนะ boost damage มาได้เยอะฮะ ยิ่งเล่นเป็น full Swordsman ด้วยครับ และ Delta Slam รอบนี้ฮะ สวยดี โดนเยอะอยู่ ส่วนแฟนทอมฮะตีอยู่กับแบทไรเดอร์ครับ ยังไงครับ ตีไม่ค่อยเข้านะฮิวเขาแรงจริงนะ ถ้าได้ assassin มาขั้นหนึ่งครับมันช่วยลด
The shamans will be a problem if we leave them unchecked.
ฮิวได้นะฮะ ถ้า ติด critical แต่ไม่มีครับตอนนี้ และ Delta Slam รอบนี้ครับเป็นยังไงครับโดนไปครับเรียบร้อย โดยรวมครับน่าจะพอสู้ได้อยู่สำหรับทีม full healer ฮะ แต่นี่คือตัวห่างกันหนึ่งตัวฮะฝั่งเขาเลเวล7ฝั่งผมเลเวล8ฮะซึ่งน่าจะพร้อมตอนเลเวล9ฮะทุกอย่างน่าจะดีขึ้นกว่านี้รอบนี้ชนะไป ไอเทมรอบนี้ครับออกมาเป็นซาตานิกครับ ให้ใครดีให้เอมเบอร์เหรอ ลองดูก็ได้ครับช่วยให้เอมเบอร์ที่ตายยากขึ้นนะฮะตอนนี้สแปมไม่ค่อยได้แล้วนะฮะก็โอเคลองดู เป็นไงเล่า Faceless Void มาอีกตัวฮะ Void Spirit ก็มา Pangolier ก็มานะฮะโอ้ว่าจะเก็บตังค์ลงเวลคือต้องมาซื้อตัวก่อนเนี่ย2ดาวก็สำคัญนะอ่ะมาดูครับ4ทีมสุดท้ายฮะตอนนี้มีอัศวินนะฮะมีเหี้ยมโหดแล้วก็ Full Healer นะฮะ3ทีมนี้ส่วน Assassin ทีมอื่นครับหายไปหมดแล้วนะฮะน่าเสียดายครับแหมรอบนี้ครับเจอกับเหี้ยมโหดฮะมี Poisoner ก็ต้องหวังพึ่ง Delta Slam ฮะแต่ตอนนี้สแปมไม่ได้แล้วฮะเอิร์ธก็3ดาวแล้วก็ต้องมาลุ้นฮะว่าจะสู้ได้หรือไม่ครับฝั่งเขามีเป็น Lifestealer ฮะ3ดาวเรือตอนนี้มาฮะ stun กันไปนิดหน่อยแล้ว Delta Slam มาค่อนข้างสวยแต่ฝั่งเขาฮะ Lycan ใส่เป็น Black King Bar นะฮะไม่โดนโอ้โหส่วน Lifestealer ฮะมีกันเวท 100% อยู่แล้วนะฮะเวลาใช้ skill ตอนเริ่มเกมนะและในตอนนี้ก็เหลือแค่ Delta Slam ฮะโอ้โหทำอะไรได้ไม่มากเลยจริงๆเอิร์ธ stun ไปครับแต่ก็ยังใช้ skill ไม่ครบ3ตัวฮะเหลือแค่ Ember ฮะ Ember ยังไม่ใช้ skill ครับ Ember ตอนนี้ใกล้จะตายเลยครับแต่ก็ใช้ skill ไปก่อนตายทำ Delta Slam ไปฮะเลือดเหลือครึ่งหลอดครับ Satanic ตอนนี้ทำงานฮะดูดเลือดกลับคืนมาทันไหมนิดหนึ่งฮะยื้อได้นิดหนึ่งครับเรียบร้อยครับชนะไปโห Satanic มีผลนิดหนึ่ง รอบที่ 26 ครับมีเป็นสเวนมาฮะสเวนนี่ก็น่าเล่นกว่า Juggernaut ฮะแต่ตอนนี้ต้องเก็บเงินไปลงเลเวลฮะต้องไปเวล 9 ก่อนนะซึ่งขาดอีกเยอะเลยนะครับ รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะมี Legion Commander ครับแล้วมายืนตรงหน้าแบบนี้ฮะซุนนี่อาจจะโดน duel ไปฮะลูน่าตอนนี้ครับ skill มาแล้วฮะมาพร้อมกับ Delta Slam เลยแล้วฝั่งเขาก็มี Black King Bar ครับโอ้อะไรวะมีแต่คนใช้ Black King Bar ดวงมีแต่มันจบแล้วอ่ะ
This is just the beginning of our journey.
มีดวงแต่เหมือนโดนแกล้งยังไงไม่รู้นะโดนแก้หมดเลย Spirit ครับไม่มีประสานเวทมันก็ไม่แรงนะสู้กับอัศวินยากอยู่ละต้นเกมก็เหมือนโดนแกล้งฮะจะเล่น Assassin ฮะ Assassin นี้มาเต็มเลยแต่ก็คนเล่นเยอะเลยนะฮะทำให้ไม่ค่อยออกมาแล้ว <laughs> ดีหน่อยฮะมีพายมาสกิดบอกว่าเล่น Spirit สิเล่น Spirit สิอ่ะตอนนี้ครับ3ทีมสุดท้ายฮะมาเดากันครับว่าใครจะชนะฮะ3ดาวของอัศวินนี่มี4ตัวเลยนะครับมีโอ้โหผมว่าอัศวินอาจจะเป็นทีมที่ชนะก็ได้นะ
No more playing around.
อ่ะมาลองดูกันครับระหว่างเฮียมโหดกับทีม Healer นะฮะดูเหมือนว่าทีมเฮียมโหดตอนนี้มี Lycan ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น3ดาวแล้วนะฮะแล้ว Lycan ใส่ Black King Bar ครับคือโอ้โหวันนี้ไม่มีทีมเวทนะเขาก็เลือก Black King Bar กันมาแบบโอ้โหทีมของผมนี่ไม่มีหวังชนะเลยฮะ Delta Slam คือทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะอ่ะตอนนี้ครับ Lycan เก็บไปหมดเลยครับ3ดาว Lycan คือโหดมาก Healer ทำอะไรไม่ได้ฮะ Healer ก็เหมือนกับ damage เวทนะทำให้โจมตีไม่ค่อยโดนนะฮะทีมสุดท้ายก็เป็นเฮียมโหดกับอ้าวอัศวินตกรอบไปแล้วครับอัศวินก็แพ้ทีมนี้เหมือนกันนั่นก็แปลว่าทีมสุดท้ายฮะก็เป็นทีม Healer คู่กับเพียมโหดนะฮะผลออกมาแล้วเมื่อกี้นะผมก็งงๆนะเมื่อกี้ผมดูคู่ไหน <laughs> มึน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 โอเคช่างมันฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เหี้ยมโหดน่าจะเป็นผู้ชนะแล้วนะฮะเพราะว่า healer ทำอะไรไม่ได้แล้วยิ่ง Lycan ใส่ Black King Bar นะฮะก็โอ้จบเลย แล้วฝั่งเขามีเป็นผสาน Poisoner ด้วยฮะลด heal ได้นิดหน่อยนะมาคู่กับเอนโนฮะเอนโนนี่เป็นสาย damage นะครับกระจายผลพิษไปอ่ะมาลองดูครับเทียนเวกเตอร์ฮะขึ้นมาเป็น 3 ดาวเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายมั้งอย่างนี้ก็แค่ตายยากขึ้นนะฮะและตอนนี้ครับ Lycan ไปเตโอมนี้ไนท์ครับเรียบร้อยฮะโอมนี้ไนท์ spam heal ขึ้นมาไม่ทันนะฮะตัวนี้ก็ห่างกันถึง 2 ตัวนะฝั่งเหี้ยมโหดนี่มีเลเวล9นะครับส่วนฝั่ง healer นี่เลเวล7เอนโนตอนนี้ก็ ultimate นะฮะแจกผลพิษกันไปดูสภาพแล้วฮะยังไงเหี้ยมโหดก็ชนะครับจำนวนตัวตีฟรีด้านหลังนี่บานเบิดเลยแล้วก็ชนะไปครับ เอาละครับวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะโอ้โหดวงมีนะวันนี้ดวงดีมากเลยดวงดีเรื่องสุ่มตัวนะฮะแต่ดวงดีอย่างเดียวไม่ได้อะบางทีเราเจอกับศัตรูที่แก้ทางเรานะฮะเจออัศวินครับก็ตีไม่เข้านะ Delta Slam ก็ไม่เข้านะฮะเจอเหี้ยมโหดครับ Assassin ก็ไม่เกิดนะฮะ Delta Slam ก็ไม่เข้าเขามี Black King Bar อีกเจอ healer Delta Slam ก็ติดซอกอีกฮะวันนี้ซวยซวยตรงคู่ต่อสู้นะฮะก็เนี่ยฮะตามคำขอฮะอยากดูคลิปแพ้เราก็จัดมาให้ฮะถึงแม้ว่าจะแพ้ไม่ยับมากแต่โอ้น่าเสียดายนะวันนี้ถ้าต้นเกมเนี่ยตัวเวทมาเยอะๆนะฮะผมไปทีมเวทนะแหมต้นเกม Assassin มา2ดาว2ตัวแกใครจะไม่เล่นนะ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมฮะและต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ